ทุกปีในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 ชาวกะเหรี่ยงจะประกอบพิธีผูกข้อมือเรียกขวัญที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย เช่นเดียวกับชาวกะเหรี่ยงในตำบลลิ่นถิ่น อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 ลูกหลานจะมารวมกันเพื่อให้ผู้เฒ่าผู้แก่ทำพิธีผูกข้อมือเรียกขวัญ เพราะเชื่อกันว่าขวัญจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัว จึงต้องเรียกขวัญเพื่อความเป็นสิริมงคล
ที่เราเป็นอยู่ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยเขาจะไปดูหมอเนาะไปดูหมอแล้วก็บอกว่าเนี่ยลูกหลานต้องผูกข้อมือนะครับในผูกข้อมือเพราะว่าขวัญของเราเนี่ย ได้ไปที่อื่นนะครับเพราะว่าจะต้องมาแก้ก็คือมาผูกข้อมือพอ1ปีเนี่ยจะมีครั้งเดียวนะครับช่วงเดือนสิงหาคมขึ้น15ค่ำเท่านั้นนะครับที่จัดมาจะไปอยู่แต่แห่งของตำบลใดก็ตามอยู่ที่อื่นก็ตามจะต้องมากลับมาผูกข้อมือไม่ว่าลูกไม่ว่าหลานโดยปกตินั้นจะทำที่บ้านนะครับครอบครัวนี้มีเยอะไหมลูกเต้ากลับมาแล้วคุณย่าเนี่ยจะเรียกขวัญที่หน้าบันได คุณย่าเรียกว่ากลับมาหรือยังมาแล้วภาษากะเหรี่ยงกระทายอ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 อันนั้นคือว่ากลับมาแล้วขวัญของเรา
เมื่อเริ่มพิธีชาวกะเหรี่ยงจะร่วมกันขับร้องเพลง ซึ่งมีเนื้อหาเรียกขวัญให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว โดยผู้อาวุโสของหมู่บ้านจะนำหนุ่มสาว7คู่ ชาย7หญิง7 พร้อมเครื่องบายศรีสู่ขวัญใส่กระบะนำเข้าสู่พิธีกรรม ประกอบด้วย ด้ายขาวด้ายแดง ซึ่งหมายถึงความสันติ ข้าว การทำจิตใจให้สะอาด ข้าวต้มมัด การอยู่รวมกันอย่างเหนียวแน่น ทองโยะ การยึดเหนี่ยวจิตใจไม่แยกจากกัน กล้วย ความหวานชื่นกลมเกลียว อ้อย การขยายเผ่าพันธุ์ ดอกไม้ป่า การเจริญเติบโตง่าย และน้ำ ความอยู่เย็นเป็นสุข
แล้วก็จะมีองค์ประกอบมีข้าวสุกข้าวหน้าหม้อนะครับจะมีกล้วยแล้วก็จะมีน้ำนะครับแล้วก็จะมีอ้อยมีทองโยะ แล้วก็องค์ประกอบดอกไม้แต่ละอย่างสื่อความหมายอย่างยกตัวอย่างเช่นนี้นะครับเช่นนี้คืออันนี้ ข้าวห่อหรือมีธงเนี่ยนะอันนี้คือเป็นหมู่เป็นคณะความรักสามัคคีอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับไม่แตกแยกกันนะครับ แล้วก็พอเวลาถึงผูกข้อมือเนี่ยเขาจะให้เอาข้าวเหนียวเนี่ยแล้วก็ไอ้อันนี้ด้วยนะครับแล้วกล้วยนะแล้วก็อ้อยแล้วก็ทองโยะอยู่ตรงนี้เพราะว่าเราจะได้รวมกันเรียกขวัญนะทองโยะก็หมายถึงว่าความผูกพันความเหนียวแน่นเป็นที่เราสมัคคีกล้วยก็คือกล้วยนี่คือว่าอ่อนหวานเนาะเราอยู่ด้วยกันว่าอ่อนหวานมีความสุขน้ำก็คือว่าเราน้ำบริสุทธิ์ เรากินน้ำเพื่อชีวิตของเราอยู่ทุกวันเนาะก็เย็น
ผู้ประกอบพิธีคือผู้เฒ่าผู้แก่7คู่ เลือกผู้ที่มีชีวิตคู่ครองเรือนอย่างร่มเย็นเป็นสุข และยังมีชีวิตอยู่ทั้งสองคน ผู้เฒ่าจะนำไม้ไผ่ลวกเคาะรัวที่กระบะ พร้อมเอ่ยคำเรียกขวัญให้กลับมา โดยจะเลือกของ5อย่างในกระบะใส่มือผู้ที่จะผูกข้อมือให้ แล้วนำด้ายขาวด้ายแดง จุ่มน้ำผูกข้อมือ โดยจะพันรอบข้อมือ3รอบ พร้อมพูดคำอวยพรเรียกขวัญจากนั้นจะนำด้ายปั้นกับข้าวเพื่อเรียกขวัญ ก่อนจะวางไว้กลางศีรษะ เพื่อให้ขวัญอยู่กับเนื้อกับตัว
นี่คือผู้สูงอายุคือผู้อาวุโสเนี่ยคือเป็นผู้ที่รอผูกข้อมือนะครับผูกข้อมืออาจจะมีเด็กหนุ่มสาวมาก่อนหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยผูกแล้วเนี่ย แขกที่มาจากที่อื่นแล้วพวกเราลูกหลานเนี่ยผูกนะครับเชิญทั้งหมดเลยก็จะเรียกขวัญประมาณว่าขวัญดีดีฟอร์ที่ฝันร้ายที่อะไรไม่ดีในชีวิตแล้วก็น่าเชื่อนะเชื่อว่าจะดีขึ้นอันนี้นี่ถือมานานแล้วนะครับ
ประเพณีผูกข้อมือเรียกขวัญเดือน 9 เป็นรากวัฒนธรรมของชาวกะเหรี่ยง ซึ่งแต่ละหมู่บ้านจะมีความแตกต่างกันไปตามเชื้อสายหรือถิ่นกำเนิด แต่มีจุดประสงค์หลักเดียวกัน คือการเรียกขวัญ สร้างกำลังใจ และให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลาน ที่ยังคงปฏิบัติสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน สุภาวดีเนียมทองโอภาสศักดิ์ทองเพชร สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กาญจนบุรี รายงาน